ก็จะหั่น นี่ค่ะพี่เพื่อนๆอันนี้เอาทิ้งนะคะ อันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ เอาแต่ คือบ้านเรามีเยอะพี่เพื่อนๆเนี่ย เราเอาแบบนี้นะคะ พี่เพื่อนๆเราเอาแบบนี้ แล้วก็เราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ ผัดใส่คะน้าด้วย วันนี้คะน้าฮ่องกงก็ได้หลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะพี่เพื่อนๆ Sribal เธอกินผักไม่นึกถึงคนต่างประเทศหรือซื้อผักแพงกิน โอ้ยพี่ๆเพื่อนๆ เนี่ยคะน้าฮ่องกงของพี่ศรีนะคะกรอบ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 เก็บมาใหม่ๆ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดนะคะด้านนู้นก็เดือดนะคะ นี่ จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ตามใจเลยอุ้ยอวบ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  นี่ค่ะพี่เพื่อน อันนี้คือต้นบรอกโคลี่นะคะที่เรานี่ หั่นบางๆเลย พี่ศรีจะเอาครกมาทำอะไรมาเกะกะมองอะไรก็ไม่เห็นอู้นนะ เอาสากออกก่อนก็ได้สากนี่แหละเกะกะมองไม่เห็นจะหั่นบรอกโคลี่โชว์สักหน่อยก็ แหมติดสากคุณนะ นี่ค่ะพี่เพื่อน นี่ คะน้าฮ่องกงเราจะใส่หมดเลยนะคะมีแค่นี้เอง นี่ บอกว่าพี่ศรี ต้นคะน้าฮ่องกงปลูกยากไหมไม่ยากค่ะพี่เพื่อน ไม่ยากเลย ปลูกมาก็ได้อวบๆแบบนี้เหมือนที่พี่ๆเพื่อนๆเห็น นี่ค่ะ ใบมันเราจะไม่เอานะคะเราจะผัดก้านนะคะผัดก้าน นี่ กรอบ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  เดี๋ยวเราจะรีบนะคะรีบให้ทัน ให้ทันเตานะคะ ขอบคุณทุกท่านน้องดาน้องดา ทำอะไรกินจ้าอุ่นนะ แสดงว่าเม้นค้างนะคะพี่เพื่อนๆเม้นค้างเม้นค้าง น้องอากิน้องอากิโอ้โหน้องอากิมาบ้านพี่ศรีวันนั้นยังไม่ได้ไปเลยนะคะน้องอากินักร้องคนสวยของพี่ศรีนะคะ น้องอากิเสียงหวานนะคะ เวลาร้องเพลงสะดุดก็จะมีอะแฮมแฮมแฮมนะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆเราจะหั่นคะน้าไว้ก่อน โอ้ยน้องดาบอกว่าพี่ศรีหั่นคะน้าไม่เกรงใจดาเลยนะดาหากินยากดูพี่ศรีหั่นสิหั่นทิ้งหั่นขว้างน้องดาบ้านพี่มีเยอะจริงๆ บ้านพี่มีเยอะ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆนี่บรอกโคลี่ที่เราแช่ไว้นะคะด้านนี้ไปด้านนู้นก่อนมองไม่เห็นมองไม่เห็นเตา นี่ค่ะพี่เพื่อนๆก่อนที่จะเอามาผัดนะคะ เอาไปลวกก่อน ลวกน้ำธรรมดาหรือจะลวกน้ำเกลือก็ได้ แต่พี่ศรีขอเอาลวกแค่น้ำธรรมดานะคะ ไม่ต้องลวกน้ำเกลือ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆนี่ ลวกเลยแบบนี้แหละ ง่ายๆนี่ลวกบรอกโคลีไม่ให้มีกลิ่นฉิวของบรอกโคลีนะคะ พี่เพื่อนๆลวกเพื่อไม่ให้มีกลิ่น ลวกแป๊บหนึ่ง ง่ายๆนะคะใครที่ทำบรอกโคลีไม่เป็นหั่นไม่เป็นนะคะมาดูบ้านพี่ศรีนะคะก่อนที่จะเอาบรอกโคลีไปทำกับข้าวต้องลวกด้วยน้ำเดือดแบบนี้นะคะ แล้วก็บรอกโคลีสีที่ เขียวจางๆนะคะก็จะออกเข้มแบบนี้นะคะเราลวกก่อน นี่ค่ะพี่เพื่อนๆนี่ เวลาเราลวกเสร็จบรอกโคลีก็จะมีสีแบบนี้นะคะสีเข้มๆแบบนี้ใครที่ทำบรอกโคลีไม่เป็นนะคะเอามาลวกแบบพี่ศรีลวกเพื่อดับกลิ่นฉิวเฉยๆนะคะพี่เพื่อนๆอย่างอื่นไม่ได้ช่วยอะไรเลยช่วยเพื่อดับกลิ่นนะคะ นี่ ทำแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลยจะมีเขียวๆแบบนี้นะคะลวกสักแป๊บหนึ่งก็เอาออกนะคะใครที่ทำบรอกโคลีไม่เป็นหั่นไม่เป็นทำกินไม่เป็นมาดูบ้านพี่ศรีแล้วทุกคนจะทำเป็นนะคะก่อนจะเอาไปประกอบอาหารจะเอาไปผัดหรือว่าเอาไปทำอะไร ต้องเอาไปลวก